เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมคือในคลิปนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอาจจะใช้เสียงเยอะไม่ได้นะครับพอดีเสียงผมยังกลับมาได้ไม่เต็มร้อยนะพอดีช่วงก่อนหน้านี้ สามสี่ วันก่อนที่ผมไม่ได้ stream ไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่าผมเนี่ยนอนซมอยู่ที่บ้านครับนอนซมแบบเปื่อยอยู่บนเตียงแบบไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะก็มีวันก่อนครับที่มา stream แต่ว่าก็ดูเสียงดูฟังจากเสียงผมเนี่ยก็จะได้รู้เลยถึงความ taste ดีนะฮะเสียงขึ้นจมูกคือไม่ใช่อะไรครับหายใจไม่ออกนะคือพูดไปต้องหยุดหายใจนิดนึงนั่นเองนะครับผมคือเพิ่งหายป่วยนั่นเองเพิ่งหายป่วยมาปั๊บผมก็มาเล่นเจ้าเฟดดี้ปุ๊บเลยนะครับตามสัญญาแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยยังเล่นเฟดดี้ได้ไม่เซียนมากนะคือสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมยังเป็นมือใหม่ในการเล่นเฟดดี้อยู่นะครับก็ยังเล่นมาไม่ถึงสิบเกมเลยอะแต่ว่าขอไปฝึกอีกเยอะๆนะครับสำหรับเฟดดี้เนี่ยที่มันปรับมาใหม่เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองความสามารถสามความสามารถเลยมั้งรู้สึกมันจะเสกไม้ปลอมได้และสั่งให้ไม้ปลอมระเบิดได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้ skill วางหลุมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะปล่อยเป็นคลื่นไปอารมณ์เหมือน The Doctor ช็อตไฟฟ้านั่นเองนะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยเวลาที่โดนเราปล่อยหลุมเลือดไปเนี่ยทำให้เซอร์วิ่งช้านะครับแล้วข้ามหน้าต่างช้าลงด้วยนั่นเองนะครับและเวลาที่มีเซอร์กำลัง heal กันในเกมนะครับเราเนี่ยสามารถ warp ไปหาเซอร์ที่กำลัง heal กันได้นะครับอารมณ์เหมือนมีคนกำลังแกะรูบิกของพินเฮดอะเราสามารถ warp ไปหาเซอร์ตรงนั้นได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ add-on ที่ผมจะเอาไปนะครับผมจะเอาเป็นทำให้แผ่นไม้เนี่ยระเบิดไวขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ว่าบางด่านเราก็ได้ใช้แต่บางด่านอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะไอ้แผ่นไม้ระเบิดเนี่ยเชือกกระโดดนะครับเวลาที่เราเนี่ยปล่อยหลุมเลือดใส่เซอร์นะมันจะทำให้เขาเนี่ยติดสถานะกีดขวางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวินาทีคือเอาง่ายๆคือวิ่งช้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวินาทีนั่นเองนะครับแล้ว perk เนี่ยผมจะเอาเป็นกระทืบไม้ไวไปแขวนเครื่องระเบิดกระทืบแรงแล้วก็เครื่องติดนั่นเองนะครับเครื่องติดเนี่ยรู้สึกว่าจะถูก buff มานะคือเมื่อก่อนอ่ะผมจำไม่ได้นะครับว่าไอ้เครื่องติดเนี่ยมันจะ buff ทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ มาตอนนี้มันเพิ่มเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆก็คือเวลาที่มีเซอร์ปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่องเนี่ยตัวเรานะครับจะกระทืบไม้ไวข้ามสิ่งกีดขวางไวกระทืบเครื่องปั่นไฟไวทุกอย่างไวมากขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมันสามารถเก็บได้ห้า stack นะครับห้า stack ก็คือปั่นไฟห้าเครื่องนั่นเองนะครับผมโหพูดไปพูดมาเสียงผมก็เริ่มหมดแล้วนะน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เจด้วยนะครับโอ้ยตายฟังเสียงตัวเองแล้วก็ทรหดเหลือเกินนะฮะแต่ว่าจริงๆก็เสียงมันก็เริ่มโอเคแล้วแหละก็เลยแบบมาอัดคลิปให้น้องๆได้ดูนะผมไม่อยากแบบปล่อยตัวเองว่างนานๆเนาะเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แต่ว่าถ้าดูไปแล้วชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับมาไปดูกันเลยครับผม let's go มาครับผมที่พำนักอาซาลอฟโอเคด่านนี้ด่านสองฝั่งเนาะเราเกิดฝั่งข้างล่างมีความเป็นไปได้ว่าเซอร์น่าจะเกิดฝั่งข้างบนนั่นแหละโอเคมาปุ๊บก็เสกไม้ปงไม้ปลอมก่อนเลยแล้วกันนะฮะโอเคเอ้าเฮ้ยโอ้โหเซอร์เกิดข้างล่างเลยเหรอบ้าบอนึกว่าเซอร์จะเกิดข้างบนมาเกิดข้างล่างเฉยเลยดักเลยครับดักลายโอ้โหมันลากโซนเลยครับ ลากโซน โดนไปก่อนดิครับหนึ่งที มาดิครับจานมาดิครับชาม เอ่อ เสกไม้ปงไม้ปลอมไว้ก่อนนะฮะ ไปไหนเพื่อน เล่นนี่หรอ โอ้โหเวอร์ ช็อตนี้เวอร์จัดเอาจริงๆเวอร์จริง ช็อตนี้เวอร์จริง คือแบบ มันมัน turnaround ได้สวยมากอ่ะ ก็เจ็บสองไปดิครับรออะไรอ่ะ อืม เวอร์เวอร์เวอร์คือจะกะใช้ fast vault อย่างเดียวเลยดิ fast vault เราก็พอตีทันอยู่นะครับแต่มันต้องง้างจังหวะดีๆเลยนะ โอเค เสาขาวมี เสาขาวมีโอ้โหเสาขาวกระจายทั่ว map เลยนะแต่เมื่อกี้มีระเบิดระเบ้ออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ตอนนี้เอาเซอร์มาแขวนเสาขาวให้ได้ก่อนถ้าไม่หลุดก่อนนะแขวนครับผม อ่ามีคนกำลังฮิวเหรอเราว่าไปหาคนกำลังฮิวดีกว่า เราไปหาคนกำลังฮิวดีกว่ากำลังฮิวเหรอครับน้อง ระเบิด เรียบร้อย เอาสวัสดี มันจะวิ่งมาเช็คขำๆมาเช็คขำๆแต่เจอจริงอะดิ timing คือทุกสิ่งและทุกอย่างเอาเฮ้ยเอาแล้วเจอกันเยอะเลยทีนี้เป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง เจอกันเยอะเลยก็เป็นเรื่องดิครับผมคุณผู้ชม จังหวะนี้ต้องมีคนไปช่วยฮะ จะเป็นคนไหนอะที่จะไปช่วยคนนี้หรือเปล่า เอาติดหลอนอย่างนี้ช่วยไม่ได้ไงติดหลอนไง ติดหลอนนี้ช่วยไม่ได้ เป็นเรื่องแล้วไง อะครับผม โอ้โห fast vault อีกแล้วเหรอ fast vault เก่งไหมพวกเนี้ย คือผมอยู่ตรงเนี้ยผมดูสามารถคุมเซอร์ได้สองคนเลยนะ คือผมมีแต่ได้เปรียบกันได้เปรียบอะจริงๆตอนเนี้ย ว่าโอ้โหเกือบ หน้าเกือบแหก ฮิวอยู่เหรอฮิวอยู่เหรอ อย่างนี้ไม่ได้ปั่นนะ งี้ไม่ได้ปั่นนะเพื่อน ลมละคนเนี้ย โอเคคนสุดท้าย คนสุดท้าย รอยเท้ารอยเท้าอยู่กลางแมปเห็นป่ะเนี่ยรอยเท้า โอเคเจอ เจอดิ สวัสดีครับ baby สวัสดีครับ baby อย่าบอกนะว่านี่คือฆาตกร ที เอส ฆาตกร ที เอส ตัวต่อไปนะใน Dead by Daylight นี่แหละ เป็นไง เซอร์ยังไม่ได้ปั่นได้สักเครื่องครับ ล้มสี่ไปเลย เวอร์ไปเจ บางทีเจก็เล่นเวอร์ไปอ่ะ บางทีเจก็แบบอ่อนๆให้เซอร์หน่อยก็ได้เนาะ คือจริงๆก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเม้มขนาดนั้นอ่ะ แต่คือช่วงนี้คือต้องเม้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวน้องจะบอกพี่เจแบบเล่นๆโยนๆน่ะ เออ อยากดูพี่เจแบบตึงๆเลย นี่ไงผมจัดให้ครับ โอ้โห เกมไวไปดิ ทำ quest ก่อน ผมไปเก็บ quest ก่อน ตรงนี้เรามี quest อยู่นะ เก็บ quest ก่อน ได้ปะเนี่ย quest มันลอยไปไหนแล้วเนี่ย โอเค quest มันลอยเข้าตัวเราอยู่นะฮะ อ่าแล้วคนสุดท้ายเราตีล้มแถวขวาบนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้เลนาโตปะ เลนาโต นี่ไงอีกาขึ้นหัวละ ไปเพื่อนไป จี จี คือต้องเข้าใจเฟดดี้มันปรับมาใหม่มันก็เก่ง มันไม่ได้ตัวไก่กาอาราเล่หรือเปล่า นะครับ ไปเพื่อนไป แต่ถือว่าจุกตึงแล้วนะพวกนายอ่ะ ถือว่าถือว่าจุกเป็นนะครับไป ถ้าโมลิเปลี่ยนหรือเปล่า เจ็บ เหมือนเดิมเลยว่ะถ้าโมลิ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ ถ้าโมลิก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย อันนี้คือ quest quest เราเสร็จเหรอ แต้มสองหมื่นโอ้โห ดูเซอร์ดิ เซอร์ไม่มีแต้มเลยครับ จบเกมมาก็ จี จี นิดนึงนะครับผม ดูซิว่าเขาจะ จี จี กับเราไหมนะ โดนเฟดดี้เก็บ สี่ ห้า เครื่องครับ ผมว่าน่าจะมีร้อนอยู่อะแต่เกมมันไวไปหน่อยเนาะ ถ้าเกมมันไวไปหน่อย เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมที่สองลงแสดงการบำบัด โอ้โห ด่านนี้ ด่านนี้จะใช้ไม้ระเบิดได้เปล่าวะ ได้ได้ใช้ไหมเนี่ยไม้ระบงไม้ระเบิด เปลี่ยนเป็นวางแผ่นไม้ ไม่เจอแผ่นไม้ที่จะวางแผ่นไม้ปลอมได้เลยอะดิตรงเนี้ยถ้าเรายังไม่กระทืบนะ เออไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหนอะดิแผ่นไม้ปลอมเนี่ยด่านอื่นมันยังมีจุดให้วาง แต่ด่านนี้มันไม่มีเลยว่ะ อะไรวะหน้า เฮ้ย มันตุ้มตามอะไรขนาดนั้นเต็มไปหมดวะหน้าโอเคเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เปิดก่อนได้ปูดหนึ่งที เปิดก่อนได้ปูดอะดิ รอยเลือดรอยเลือดรอยเลือด ฉีกไปไหนอะเพื่อน โอ้ย อย่าเยอะอย่าท่าเยอะขอร้อง พี่ขอร้องน้องอย่ากรี๊ด พี่ก็ไม่ได้โด่งไม่ได้ดังขนาดนั้น โอเคครับตรงนี้มีเสาข่าวอยู่นะ อ่า เห็นว่าเป็น วิ่งมาไอเราก็นึกว่าจะถอนเสาไม่ใช่นะ ไหนใครมันห้าวเมื่อกี้ ห้าวบอเจ้าห้าวบอสูเฮ้ เจ้าห้าวบอสูเจ้าห้าวบอเจ้ามาแม่เป็นอย่างล่ะ กดผิดเมื่อกี้จะกดวาร์ป แต่กดผิดนะฮะคนเราก็มีการกดผิดกันได้ เฮ้ย จะมาหาคนหนึ่งมาเจอคนหนึ่งก็ยัดเลยดิครับรออะไรอ่ะ ก็ยัดเลยดิครับรออะไรอ่ะ ทืบแรงทืบแรงทืบแรง มีทืบแรงก็ต้องใช้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าอีโก้หนาเตอไม่ใช่ว่าอีโก้หนาเตอก็ต้องใช้บ้างนะครับผม บะวิ เกือบโดนนะไอ้หนุ่มนะ เกือบโดนนะ นิดเดียวนะ ดักหน้าเลยครับเฮ้ย มาดิครับเทียเทสดีกางเกงไฟเหรอมาดิ เกงไฟพี่ก็บ่เคยงั่น เกงไฟพี่ก็บ่เคยงั่นนะครับผม เฮ้ยมีใครกระโดดวะ เสียงมีรอยคนกระโดด ฮันแน่ มาดิดิ อยากเล่นอยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอ ไอ้นี่อยากเล่นเหรอ ดักหน้าเลย วิ่งยาวเลยเหรอ วิ่งยาวเลยเหรอ โอเคอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมาตื่นต่อหน้าต่อตามันจะหยามเกินไปเปล่าลูกพี่ แหม เห็นผมเป็นเฟดดี้แล้วก็จะ ทำอย่างนี้กับผมเหรอเกินไป เห็นผมเป็นเฟดดี้ฆาตกรเดินดินอะเสียงมี เครื่องเหมือนมีเสียงปั่นนะ ขอมาเดินดูหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันน่ะ เขาทำอะไรกันน่ะ เราไล่ไปเรื่อยนะฮะเราจะไม่ซ้ำนะครับ ไม่เคยซ้ำใครมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่อายุสองขวบครึ่ง โอ้โหไม้ ไม้สวยเกินเพื่อน อืมอย่ามาท่าเยอะจิตวิทยาพี่ก็เป็นอยู่ จิตวิทยงวิทยาอะไรเงี้ย คือเสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับต้องขออภัยด้วยพอดี วิ่งย้อนสอนโอ้โห พอดีผมเพิ่งหายป่วยนะครับมันทำอะไรวะตุ้มตามอ่ะ ตุ้มตามอะไรนักหนาวะ เฮ้ย ตึง เห็นกูเป็นเฟดดี้แล้วมึงแบบบูลลี่เหรอฮะ เห็นกูเป็นเฟดดี้แล้วบูลลี่เหรอ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ทำมาเป็นพยักนงพยักหน้าใส่เราก็นึกว่าจะเจ๋งปะโถก็ไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆอ่ะ แขวนเสาขาวไปก่อน แป๊บหนึ่งนะจะวางไม้ปลอม เฮ้ยตรงนี้มีรอยเท้าครับ ตรงนี้มีรอยเท้าโอเคเจอครับ แต่มันไม่สโลว์ดิ สวัสดีครับเนีย ปั่นไฟเพลินเลยเหรอ โอเคเขาฝันละ เอาตึงเลยเดี๋ยวเนีย เชิงเยอะอยู่นะพวกเนี้ยเอาจริง ถือว่าเชิงเชิงเยอะนะ แต่เจอผมเข้าไปเชิงมันก็เท่านั้นอ่ะ อุ้ยเครื่องได้เยอะมากเลย ทันปะเนี่ยแขวนเครื่องนี้แล้วไปกระทืบแรง โหไม่ทัน คือได้ยินแล้วนะเสียงแม่งดังมากเลยเครื่องเนี้ย คือจะเสกไม้ปลอมผมรู้สึกว่ามันแบบดีเลย์ดีเลย์อยู่นะ เข้าสู่ความฝันอันมืดมิด สวย ได้ไอ้นี่แอคละ ไอ้นี่แอคละ ดักหน้าก่อน โอเคทืบแรงก่อนนะฮะ เรามีทืบแรงอยู่เราต้องใช้เกิดประโยชน์ ทำไมผมรู้สึกมันกระโดดแรงกันทุกคนเลยวะใครวะเนี่ย คือต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมแบบออกเสียงดังๆไม่ได้พอดีเจ็บคออยู่นะ ทำไมมันโดดแรงๆกันอย่างนี้วะ มันทำห้าวอ่ะ โอเคสวย สงสัยผมต้องเมมหน่อยละ ไอ้พวกนี้มันชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วน้องๆ ปั่นไปสองเครื่องก่อนนะเริ่มชักจะเอาใหญ่นะเสาขาว สวย โอ้ยเสียง ยิ่งฟังเสียงตัวเองยิ่งทรมานนะตอนนี้ กระทืบแรงเลยฮะ อืมเครื่องนี้ปะ โอ้โหเหงาเลยครับมาเครื่องนี้เหงาเลยฮะ แสดงว่าอยู่เครื่องนี้ครับเสียง มาดิ ไอ้นี่ทำแอค มานี่ดิ ไอ้ตัวแอคประจำทีมน่ะมาดิ อยากเจอหนุ่มแอคแอคว่ะเอาตกห้องวีไปดิ โอ้โหตกห้องวีแต่ประเด็นคือ อะไรอะหนุ่มฮะ ทำแอคเหรอ มีรอยเท้ากำลังวิ่งไปช่วย ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เราเราอุ้มนักแอคก่อน อุ้มนักแอคไปแขวนก่อน โอเคสวย ผมคิดว่าน่าจะปั่นอยู่เครื่องเดิมครับ เดี๋ยวเราไปกระทืบแรงเครื่องนั้นก่อนนะฮะ โอ้กระทืบแรงแม่งกระทืบมันมากเลยเครื่องเนี้ย อ่า อยู่ตรงนี้เหรอ สวัสดีครับน้องเนีย พี่ก็มีเชิงของพี่อยู่น้อง อืม เห็นอย่างนี้พี่ก็มีเชิงของพี่อยู่นะ แต่ตรงนี้มีไม้เซฟนะฮะ เวอร์ อะไรอ่ะ คือจริงๆเขาเขาพับได้นะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรนำพาให้เขาไม่พับนะ อะไรมันระเบิดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ เห็นผมเป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงแล้วแบบบูลลี่เหรอ มานี่ดิ ใครมันบูลลี่จังเลย มันข้ามช้าๆดิมันโดน skill อะดิ ถ้ามันโดน skill มันจะข้ามช้านะฮะ คือผมไม่ไม่มีจังหวะใช้จังหวะไม้ระเบิดสวยๆเลย เอาดิ กูเก็บบัตรลัดได้เรื่อยๆอ่ะตรงเนี้ย เอาดิ ได้ทั้งคืนน้อง สวย เครื่องติดเราเวลสามแล้วนะ แตกไปดิ ขอมาดูเครื่องนี้หน่อยนะ นั่นไงคือมันกระโดดกันแรงๆตลอดเลยนะไอ้พวกเนี้ยเห็นปะ เอากูเจอ มาดิน้อง เฮ้ยพับล่วงหน้าห้าวินาทีเฮ้ย ย่ออีกแล้ว ก็มีกระทืบแรงอยู่มีกระทืบแรงอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หูกระทืบเร็วมากอ่ะผมชอบอ่ะ โอเค อยู่ตรงนู้นครับ เป็นไรอะเพื่อน มันชอบย่อเป็นไรอะชอบพยักหน้าชอบย่อ อาการเป็นยังไงเพื่อน จุดจบเซอร์สายย่อนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เราไม่ได้ระเบิดไอ้ไม้ปลอมเลยนะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเจ็บคอมากเลย คือผมมาพยายามจะเล่นพยายาม save save เสียงตัวเองละ แต่แบบ คือ สุดท้ายมันก็ยังเจ็บคออยู่ดีอะ หาท่อดีกว่า คือถ้าเกิดเป็นเครื่องขาวๆแบบนี้ก็คือ มันติดเอ้ย คือเครื่องมันติดแล้วนะฮะ ประตูอยู่ โอ้โหอยู่ไกลกันมากเลยครับประตู ประตูคุมค่อนข้างยากนะเนี่ยในความรู้สึกผมอะ ไม่มีครับ โหคุมประตูยากมากอะแต่ว่า แต่เซอร์มันเหลือคนเดียวแล้วว่าดิคือเราก็ ชิวๆอะ คือสำหรับผมผมว่าผมชิวๆนะ เซอร์มันเหลือคนเดียวละ โอเค เราวิ่งกลับไปกลับมาเงี้ยแหละ ผมว่าเซอร์มันก็ ไม่กล้าเปิดหรอกจริงๆ ไฟที่ประตูยังไม่ติดเนาะ เช็คก่อนเช็ครอบๆ เผื่อมันมันเนียนอยู่แถวประตูนะ เราจะเล่นแบบไม่ประมาท โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเช็คประตูนู้นครับ เช็คละเอียดแต่เอาจริงๆถ้าด่านเนี่ยประตูมันอยู่ค่อนข้างห่างกันนะ คือถ้าเขาจะเปิดจริงๆอ่ะผมว่าเขาเปิดได้นะเว้ย โอเค หาไม่เจอว่ะ ถ้าเกิดมันวิ่งไปเปิดประตูตรงนั้นอ่ะผมว่าเขาเปิดได้นะเพราะว่าผมเสียเวลาค่อนข้างนานเลยตรงประตูเนี่ย แต่อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า ไม่เปิดเลยเหรอ เอาดี เฮ้ย เซิร์นไปไหนวะน่ะ มันไม่เปิดประตูเนี่ยอันนี้คือยอมตายเหรอ ไม่ไหวไง มันไม่ไหวกับผมไง killer ที่ตึงที่สุดในยุคนี้ เฟดดี้ฆาตกร เท เอส นะฮะ เอาข้างบน โอ้โห แล้วไปทำอะไรข้างบนวะนะ มันมีอะไรเนี่ยเพื่อนข้างบนน่ะ เรียบร้อยครับผมน้องๆเก็บสี่ครับ e-sport เฟดดี้เซอร์ปั่นได้สามเครื่อง เป็นไง โอ้โห คือแต่ตี้เนี่ยผมว่ามันเล่นแปลกๆนะมันแบบมันกระโดดแรงมันไม่มีความเนียนใส่เลยอะมันเล่นกันแปลกๆเป็นไงครับผมจบไปด้วยความสวยงามครับเก็บสี่ e-sport นะฮะแต้มก็ สามหมื่นห้าพัน อุ้ยจุติร้อยเลยเหรอจุติร้อยสองคนเลยนะฮะเอาตึงเลยครับผมเป็นไงน้องๆชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมยังดึงประสิทธิภาพของเฟดดี้ออกมาได้ไม่เต็มที่เนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่นเฟดดี้ต่อแล้วกันนะครับแบบพยายามดึงประสิทธิภาพของมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ